Huawei P40 Super Camera Phone ที่มากับกล้องและมากับจอ
5 3
สวัสดีครับ Mobile Guru Thailand by ชลคา .com ผมโจ๊กเกอร์ครับ วันนี้เรามากับสมาร์ทโฟนที่ร้อนแรงมาก ๆ นะฮะ รุ่นนี้เลย Huawei P40 นะครับ Ultra Vision Triple Camera Leica นะครับ โอ้ ชื่อเท่ๆ อย่างนี้นี่ ต้อง Huawei เท่านั้นจริง ๆ นะฮะ ร้อนแรงมาก ๆ นะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวมามีทั้งหมด 3 รุ่นนะนี่เพิ่งนอกนะครับ ก็มี Huawei P40 Huawei P40 Pro และ Huawei P40 Pro Plus นะครับ โอ้โห ชื่อจะยาวไปไหน ตอนนี้ตัว Pro Plus นะยังไม่เข้าไทยนะฮะ ตอนนี้ทำตลาดในไทยก็มี Huawei P40 แล้วก็ Huawei P40 Pro ครับผม รุ่นนี้นะครับจะมีดีตรงไหนนะครับ ดียังไงนะฮะ มาดูกันเลยครับผม 1 unlock ที่ 1 นะครับ หน้าจอครับผมสวยวิบวับนะครับวิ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 บนะฮะรุ่นนี้นะครับหน้าจอสวยมากนะครับ ขนาดเนี่ยพกพาสะดวกนะ หน้าจอ 6.1 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ OLED นะครับผม และความละเอียดนะฮะอยู่ที่ Full HD Plus ครับ หน้าจอสว่างจริงๆนะครับ ใช้งานกลางแจ้งกับในร่มนี่ผมว่าไม่แทบไม่ต่างกันอะรู้สึกว่ายังคมชัดอยู่เลยนะครับผม แล้วก็หน้าจอรุ่นนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบที่ไม่โค้งด้วยคุณเห็นปะก็เลยสามารถหาฟิล์มกันรอยเนี่ยติดได้ง่ายนะ ติดกระจกกันรอยตัวไหนก็ได้ ประหยัดเงินอีก
2
Unlock ที่ 2 ครับผมเรื่องดีไซน์ครับดีไซน์อย่างที่บอกไปนะ คือมันสวยมาก คือผมชอบเลยอะตอนเห็นครั้งแรกอะเฮ้ยมันดูพรีเมียมอะและงานประกอบมันเนียบมากๆอะฮะดูแน่นหนาไปหมดเลยนะครับผมกล้องหลังเนี่ยออกแบบได้สวยนะครับมาดูดีๆเนี่ยมันจะทำเป็น two-tone นะตรงกล้องสี่เหลี่ยมด้านหลังเนี่ยนะครับเขียนว่า Leica นะครับผมดูดีมากๆเป็น 3 เลนส์นะฮะกล้อง 3 เลนส์พร้อมไฟแฟลชคู่ LED นะตัวนี้เขียนว่าหัวเว่ยนะครับผมฝาหลังนี่มีการแบบเวลาสะท้อนแสงอะมันจะมีแบบองศาที่ค่อนข้างดูวิบวิบวับวับอะครับดูสวยมากๆนะครับส่วนหน้าจอนี่ก็ดูดีมากๆพร้อมกล้องหน้าคู่ด้วยอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเพียงแค่ 175 กรัมนะขนาดตัวเครื่องมันเล็ก 6.1 นิ้ว ถือเห็นไหมผมถือมือเดียวสะดวกมากๆ เวลาใช้งานมือเดียวเห็นนิ้วผมปะนี่มันถึงหมดเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะฮะจะมาพร้อมกัน 3 สีนะครับ มีสีน้ำเงินเรียกว่า Deep Sea นะเขาเรียกว่า Deep Sea Blue นะตัวนี้ส่วนอีกสีหนึ่งนะครับจะเป็นสีออกทองชมพูเขาเรียก Blood Gold นะครับ และสุดท้ายนะเป็นสีเงิน ชื่อว่า Silver Frost แล้วก็ตัวนี้ไม่มีช่องหูฟัง 3.5 นะ แต่ก็มาพร้อมกับ Type C นะ คุณสามารถใช้หูฟัง Type C ได้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ใช้หูฟังไร้สายของหัวเว่ยได้นะครับ ด้านบนนะฮะตอนนี้เขาไม่มี IR ให้แล้วนะรุ่นนี้เขาตัดออกแล้วนะ จะมีเป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นเสาอากาศนี่มีบากเสาอากาศอยู่ด้านบนนะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเรียบๆมีแต่เสาอากาศไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนด้านขวานี่จะมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีช่องใส่ซิม ตัวนี้สามารถเพิ่ม memory ได้ด้วยนะ แต่ว่าจะใช้ memory ของเขาเองนะครับ ชื่อว่า Nano Memory นะฮะ เรียกว่า Nano Memory ตอนนี้ความจุสูงสุดของ Nano Memory เนี่ยอยู่ที่ 256 กิกนะครับผม และตรงนี้จะเป็น Type C นะนี่ Type C 3.1 ด้วยนะฮะ แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ลำโพงอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะมีลำโพงตัวเดียวนะ 3 อันที่ 3ครับผมเรื่องของสเปคครับ มาพร้อมกับ HiSilicon นะครับ Kirin 990 5G นะครับผมไม่ใช่ 990 ตัวเก่านะ ตอนนี้เป็น 990 5G นะ เพราะว่าเขามีการใส่โมเด็ม 5G ลงไปในชิปเซตเลย เมื่อก่อนจะใส่แยกไง จะแยกกันนะครับ คือมีชิปเซตแล้วก็โมเด็ม 5G แยก แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะฮะเขารวมอยู่ในชิปเซตตัวเดียวกันเลยครับผมรองรับ 5G แล้วก็รองรับ Wi-Fi 6 ด้วยมาตรฐานใหม่ทั้งคู่ ตัวนี้มาพร้อมกับ RAM 8 GB LPDDR5 นะ แล้วก็พอพร้อมกับ ROM นะครับUFS 3.0 128 GB แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่พอใช้นะ คุณก็ซื้อ Nano Memory มาใช้ได้อีก 256 GB อันที่ 4 ครับผม ชาร์จไวครับ ตัวนี้บอกเลยว่าแบตเตอรี่ความจุนะฮะ 3,800 มิลลิแอมฟังดูจากตัวเลขเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่เยอะนี่ แค่ 2,800 เอง แต่ขอบอกนะฮะ รุ่นนี้ไม่ใช่ 3,800 ธรรมดา เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับ ชิปเซ็ต Kirin เนี่ยประหยัดพลังงานขั้นเทพเลยนะ 3,800 แต่คุณใช้งานข้ามวันนะฮะ เอางี้แล้วกันนะครับ นอกจากนี้นะฮะยังมาพร้อมระบบชาร์จไวด้วยนะ ตัวนี้รองรับ Huawei Super Charge นะครับ 22.5 วัตต์ด้วยนะฮะ อันลองที่ 5 สุดท้ายครับผมเรื่องกล้องครับผมขั้นเทพกันไปเลยนะครับ กล้องหน้าตัวนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะ ที่เขาทำกล้องหน้าแบบเจาะรูเขาเรียกว่า Punch Hole Display นะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นกล้องคู่ด้วยเลยเรียกว่า Dual Punch Hole Display นะครับประกอบด้วยกล้อง 32 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.0 ช่วงเลนส์นะฮะ 26 มิลนะครับผมเป็นกล้องเลนส์ wide นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นกล้อง IR ก็คือ TOF นั่นแหละนะครับก็คือการเวลาคุณถ่ายเซลฟี่อ่ะมันจะมี TOF นะครับหรือ IR เนี่ยช่วยในการวัดระยะทำให้เวลาละลายหลังเนี่ยมันจะละลายแบบธรรมชาติมากๆนะครับส่วนกล้องหลังนะนี่กล้อง Leica นะครับแถมมีชื่อเท่ๆด้วยนะครับ Ultra Vision Triple Camera นะฮะโอ้โหเป็นไงล่ะ ตัวแรกนะครับประกอบด้วยนะครับกล้อง 8 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.4 นะฮะช่วงเลนส์ยาว 80 มิลนะครับผมเป็นเลนส์ telephoto นะครับผมเป็น tele นั่นแหละนะฮะรองรับ PDAF นะครับมีระบบกันสั่น OIS ด้วยนะครับแล้วก็รองรับนะครับเป็น Optical Zoom 3x นะครับแล้วก็ Hybrid Zoom 5x แล้วก็รองรับ Digital Zoom นะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่ 30x นะฮะรุ่นนี้สามารถซูมได้ไกลเหมือนกันนะครับผมแล้วก็กล้องตัวที่ 2 เป็นกล้อง 50 ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้เป็นกล้อง Ultra Vision นะฮะที่ว่ากันนะครับเลยสูงเลย 50 ล้าน f 1.9 ช่วงเลนส์นะฮะ 23 มิลครับผมนะครับแล้วก็เป็นกล้องแบบมีเซ็นเซอร์ RYYB ด้วยนะฮะที่ชื่อลือชานะครับเขาบอกว่ามีเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำให้ภาพดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น สีผิวคนเนี่ยสวยขึ้น ตัวนี้มาพร้อมกับระบบที่เรียกว่า Omni Directional นะฮะ PDAF ด้วยนะครับ โอ้โห ชื่อเรียกยากนะ <laughs> นะฮะ แล้วก็มีระบบกันสั่น OIS ด้วยนะฮะ แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง 16 ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็นกล้อง Ultra Wide นะ กล้อง Ultra Wide เขาไม่ธรรมดาเห็นป่ะ 16 ล้านเลยนะครับผม ตัวนี้ f 2.2 ความกว้างนะ 17 มิลเลยนะ นี่เหมือนคุณมีเลนส์ 17 มิลอยู่นะครับผม ดีขนาดนั้นเลยนะฮะผม คือถ่ายไวตัวนี้ถ่ายมาสวยมากนะครับ แล้วก็อีกตัวนี้จะเป็นเซนเซอร์แหละ มันเป็นเซนเซอร์ Color Temperature Sensor นะฮะ ตัวนี้จะเป็นการวัดค่าของอุณหภูมินะครับ ให้สีสันเนี่ยเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ความพิเศษของมันนะฮะ ก็คือสามารถดัน ISO นะ ได้สูงถึง 200,000 นะครับ 4,800 ครับผม จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับตอน Huawei Mate 30 Pro นั่นแหละนะครับ คือดัน ISO ได้เวอร์มาก ๆ เวลาคุณถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะ คือคุณไม่ต้องเข้า night mode เลยนะ คุณถ่ายธรรมดาไปเลย ออกมาก็สวยเหมือนกัน เพราะว่า AI ฉลาด แล้วก็สามารถดัน ISO ได้สูงครับผม และตัวนี้รองรับนะครับ การบันทึกวิดีโอ 4K นะครับ 60 เฟรมนะ แล้วก็ Super Slow Motion นะครับ 7 1,680 เฟรมครับผม ปกติ Super Slow Motion เขาได้เท่าไหร่ 960 เฟรม 7,000 ครับผม <laughs> เป็นไงล่ะ และนี่คือทั้งหมดนะครับ จุดเด่นของ Huawei P40 นะครับผม อย่างที่เห็นไปนะครับ มันครบเครื่องมาก ๆ ก็คือ Huawei เนี่ย ทั้ง Huawei Mate 30 Pro 5G นะ ต้องเป็นเวอร์ชัน 5G นะ แล้วก็ Huawei P40 Huawei P40 Pro นะครับ รองรับ 5G หมดเลย และพร้อมใช้หมดเลยด้วยครับ เป็นแบรนด์เดียวในไทยด้วยที่พร้อมใช้ตอนนี้นะฮะ ส่วนแบรนด์อื่นต้องรออัปเดต แต่ก็ได้ใช้เหมือนกันแหละสำหรับราคานะครับ รุ่นนี้นะฮะ Huawei P40 นะครับ มีนำเข้ามานะครับ ความจุเดียวก็คือ RAM 8 GB ROM 128 GB นะครับ ราคาดีมาก บอกเลยว่ามันคือมือถือ 5G ในไทยตอนนี้นะฮะ ที่ราคาถูกที่สุดนะครับผม 22,990 บาทเท่านั้นครับผมแต่คนบอกโอ้ย20,000 แพงพี่ 20,000 แพง คุณอย่าลืมนะฮะ ทุกอย่างคือความท็อปเยี่ยมเลยนะครับผมที่สำคัญถ้าเกิดคุณไปซื้อผ่านเครือข่าย AIS นะครับ TrueMove H แล้วก็ dtac นะ ได้ส่วนลดด้วย ส่วนลดสูงสุดนะครับ 22,000 บาทเลยนะ แต่ต้องไปเช็คกันดูนะครับว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ก่อนจากกันมีอะไรจะบอก
มีครับผม ถ่ายรูปให้มองกล้อง แต่สิ่งที่อยากจ้องไม่ใช่กล้องแต่คือเธอ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ทุกช่องทางของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของเราครับผม สวัสดีครับ